เรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และชื่อที่อยู่ตรงศูนย์กลางขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือ BYD แบรนด์จากประเทศจีนที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาด EV ทั่วเอเชียด้วยการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ที่สวยล้ำยุคและราคาที่เข้าถึงได้จริง ในปี 2025 ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วและ BYD คือหนึ่งในผู้นำที่โดดเด่นที่สุดในเวลานี้ หลายคนคงเคยเห็นโชว์รูมของ BYD ที่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ หรือภูเก็ต ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยผู้สนใจทดลองขับและจองรถกันอย่างต่อเนื่อง ถ้าพูดถึงรถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ BYD ในประเทศไทยตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้น BYD Atto 3 รถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่มียอดขายสูงและเสียงตอบรับดีเยี่ยมราคาจำหน่ายในไทยเริ่มต้นประมาณ 899,900 บาทสำหรับรุ่น Standard Range และสูงสุดประมาณ 1,099,900 บาทสำหรับรุ่น Extended Range ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นและสิทธิส่วนลดจากรัฐบาล สิ่งที่ทำให้ BYD แตกต่างจากคู่แข่งคือเทคโนโลยี แบตเตอรี่ Blade Battery ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบริษัทจุดเด่นคือความปลอดภัยสูงอายุการใช้งานยาวนานและสามารถทนต่ออุณหภูมิสูงของประเทศไทยได้ดีเยี่ยม ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบใหญ่ของ BYD เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ BYD Atto 3 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 7.3 วินาทีให้แรงบิดทันใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งและให้ระยะทางวิ่งเฉลี่ยประมาณ 410 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง หรือสูงสุดถึง 480 กิโลเมตรในรุ่น Extended เมื่อพูดถึงดีไซน์ภายนอก Atto 3 ดูทันสมัยสปอร์ตและลงตัวกับถนนเมืองไทยด้านหน้ารถมาพร้อมไฟหน้า LED แบบเรียวยาวเส้นสายตัวถังเน้นความลู่ลมและโฉบเฉี่ยว ภายในห้องโดยสารออกแบบในสไตล์ gym inspired ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอุปกรณ์ฟิตเนสทำให้ดูโดดเด่นและไม่เหมือนใคร จุดที่หลายคนชื่นชอบคือหน้าจอกลางแบบหมุนได้ขนาด 15.6 นิ้วสามารถปรับแนวตั้งแนวนอนได้รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA ซึ่งถือว่าทันสมัยสุดในคลาสเดียวกัน เบาะนั่งเป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและระบบเสียงที่ให้มิติชัดเจน การขับขี่ในเมืองให้ความรู้สึกนุ่มนวลเงียบและตอบสนองดีเยี่ยมเพราะเป็นรถไฟฟ้า 100% จึงไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวน ภายในรถเงียบมากจนได้ยินแต่เสียงล้อสัมผัสกับพื้นถนนเท่านั้น ระบบกันสะเทือนเซ็ตมาอย่างสมดุล เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล นอกจาก Atto 3 แล้ว BYD ยังมีรุ่นอื่น ๆ ที่เริ่มได้รับความนิยมในไทยเช่น BYD Dolphin รถแฮตช์แบ็กขนาดกระทัดรัดที่โดดเด่นด้วยดีไซน์โค้งมน น่ารักแต่แฝงความสปอร์ตราคาประมาณ 699,900 บาทมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และมีระบบความปลอดภัยครบครันเช่นระบบเตือนออกนอกเลน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อีกหนึ่งรุ่นคือ BYD Seal รถซีดานระดับพรีเมียมที่ถูกออกแบบให้แข่งขันกับ Tesla Model 3 ได้อย่างสูสีใช้แพลตฟอร์ม e-Platform 3.0 พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่นท็อประยะทางวิ่งสูงสุดกว่า 570 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาน้อยกว่า 3.8 วินาทีถือเป็นรถที่แรงและหรูในราคาประมาณ 1.4 ถึง 10.6 ล้านบาท ในส่วนของ BYD M6 หรือ MPV พลังงานไฟฟ้ารุ่นนี้เหมาะสำหรับครอบครัวมาพร้อมแบตเตอรี่ 71.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลถึง 530 กิโลเมตร ภายในกว้างขวางเบาะนั่ง 7 ที่นั่งปรับพับได้หลายรูปแบบเหมาะกับการเดินทางระยะไกลหรือท่องเที่ยวทั้งครอบครัว ราคาประมาณ 829,900 ถึง 929,900 บาท สำหรับด้านสมรรถนะโดยรวมรถทุกโมเดลของ BYD มีจุดเด่นคือระบบขับเคลื่อนที่ให้แรงบิดทันที การควบคุมแม่นยำและระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานยุโรป เช่นระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา อีกหนึ่งเรื่องที่ควรพูดถึงคือต้นทุนการใช้งานการชาร์จไฟฟ้า 1 ครั้งของ BYD โดยเฉลี่ยใช้ค่าไฟประมาณ 100-150 บาท หากเทียบกับรถน้ำมันที่ต้องเติมเต็มถังเกือบ 1,500 บาท ถือว่าประหยัดกว่ามาก ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็น้อย เพราะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือกรองอากาศบ่อยๆ แต่แน่นอนไม่มีรถคันไหนสมบูรณ์แบบ 100% จุดที่ยังเป็นข้อจำกัดของ BYD ในไทยคือสถานีชาร์จไฟที่ยังไม่ครอบคลุมทั่วประเทศโดยเฉพาะพื้นที่ต่างจังหวัดแต่ปัจจุบันรัฐบาลไทยและภาคเอกชนกำลังเร่งขยายเครือข่ายสถานีชาร์จอย่างต่อเนื่อง ภายในปี 2025 คาดว่าจะมีมากกว่า 10,000 จุดทั่วประเทศ ในแง่ของบริการหลังการขาย BYD Thailand กำลังขยายศูนย์บริการอย่างรวดเร็ว มีดีลเลอร์กว่า 40 แห่งทั่วประเทศพร้อมรับประกันแบตเตอรี่สูงสุด 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ามั่นใจได้ระดับหนึ่ง พูดถึงความรู้สึกของผู้ใช้จริงหลายคนในไทยบอกว่า คุ้มค่ามาก เพราะได้เทคโนโลยีขั้นสูงในราคาที่ไม่สูงเกินไป การขับขี่ง่ายดูแลรักษาง่ายและดีไซน์โดดเด่นกว่าแบรนด์อื่นในกลุ่มราคาเดียวกัน BYD ยังมีแผนสร้างโรงงานประกอบรถในประเทศไทย เพื่อผลิตและส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่นมาเลเซีย ลาว และกัมพูชา ซึ่งจะช่วยให้ราคาถูกลงอีกในอนาคต และทำให้ BYD กลายเป็นแบรนด์ EV ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน ถ้ามองภาพรวมในปี 2025 BYD คือแบรนด์ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านราคา สมรรถนะและเทคโนโลยีรถยนต์ของพวกเขาไม่เพียงแค่ช่วยลดมลพิษ แต่ยังสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับสำหรับผู้บริโภคชาวไทย ดังนั้นถ้าคุณกำลังคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกในชีวิต BYD เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย ทั้งดีไซน์ล้ำยุคสมรรถนะยอดเยี่ยมแบตเตอรี่ปลอดภัยและราคาที่คุ้มค่ากว่าหลายแบรนด์ในตลาด เมื่อคุณได้ลองขับ BYD สักครั้งคุณจะเข้าใจว่าทำไมแบรนด์นี้ถึงกลายเป็นผู้นำตลาด EV ของประเทศไทยในปี 2025 และทำไมหลายคนถึงบอกว่า อนาคตของรถยนต์ไทยคือ BYD